โอ้โหยมันคาบ
หลุดปาก
คาบลูกคาบลูกปลามา
มามาเจ
ไปลงไป ลงไป ไป แดดน้ำดากันทั้งหมาทั้งไก่ทั้งห่าน ไป ไป เจ ขาวหนึ่ง เจขึ้นมานี่มา มาอย่าไปยุ่งกับไปยุ่งกับขาหนึ่งขึ้นมา มาเจ ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว เอาสิปะทะกันแล้ว เออ
คือว่าเอ็น พยาบาลหมอลำสิมาร้องเพลง
เดี๋ยว จูเนียร์
มาร้องหมอลำอยู่
จัดไหมแหบจูเนียร์ไปเลย
ฮะ
<laughs> แหบดักจูเนียร์
ส่วนมันร้องหมอลำซิ่ง
แหบดักจูเนียร์
แบบใดวะเนี่ย ฮะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อ้าวบุกแล้ว
เอาไผสิหวงไผละบาดนี่เอา เอาละเว้ย
เอาเลย
เอาเว้ยไผหวงไผละบาดนี่ อืม เออ
เอาดิ
เออ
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 เอาแล้วพ่อใครวะเนี่ย
เอาสิ
เอา
เลย
ลองดิพ่อใครวะ
ดูเจเจ
เอาดิ
เจเป็นหมาชั้นล่างละ
นั่นเอา เจ๊บ่เอาน้องไปเฮ็ดหยอกกันลูกบ่เอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเจ๊ เอาอิสากันมันเอาลูกอิสากำเริบเบิ่งเอาเออเออหูแล้ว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 ลูกหูแล้วหูแล้ว
ไปไปพอแล้วพอแล้ว
เอาลงเอาลง
ลงมาลงมา
อิสากันคักกูเงิด ไป
เอาลงไปลงไป เออเออ อันนี้คือเจ้าบุญรอดนะคะ สมาชิก JJu Family นะคะ ซากันแล้วนะจ๊ะเนี่ย ส่วนนี้ขาวหนึ่งนี่มาเนี่ย อิสากันยัน ยันหมาเลยเนี่ยจ๊ะ
แบบหลายน้ำสมุนไพร
เขาก็มีแม่นหรือ
นี่
เออ
จังไปทำหากินข้าวสองจานกันครับ
ว่าจะไม่ได้กินว่าโลกเนื้อแล้วเลย
แล้ว
คือเนื้อมาล้วนหนึ่งกินเบิดผู้เดียววะ นั่นนั่นล่ะตอนที่เบียด กับลี่สองแก้ว แล้วเลย
ก็หายเมื่อยบ่